ทุกคนวันนี้จะมาแกะอะไรเอ่ยอะไรมาเร็ว
อ่านไม่ออก INSTINCTOY มั้ง
อินทิ
INSTINCTOY
อ่าแล้วก็คือแม่แล้วก็อ่านเมื่อเหมือนกันนะ
เออ
เราอยากได้ตัวนี้นะคะกระต่ายสีขาวกระต่ายสีชมพูแล้วก็แมวสีชมพูนะคะแล้วก็ secret
ที่เกคือตัวอะไร
น่าจะเป็นกระ แมวแต่เป็นแมวแบบหนึ่ง
อืม
ว้าวเก็บดีๆก็ไม่ชอบเหมือนกันนะนี่ ว้าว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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเฮ้ย ว่ามันแปลกๆป่ะ ทำไมสีมันเหมือนตัวที่เราอยากได้
ชื่ออะไร
เราอยากได้ด้านบนทุก
Crystal Pink
เราอยากได้ทุกตัวด้านบนทุกตัวแล้วก็ secret
Crystal Pink
เฮ้ยแล้วที่เราอยากได้เนี่ย ที่เราอยากได้
เลยได้ได้ Crystal Pink ทุกคน
เราอยากได้มาดูการ์ดกันทุกคน
นี่น้องจะมีลูกกระตาแล้วขนดกดกลุงลุงลัง
ซื้อมาจาก Pop Mart
ปะลุงปะลังนิดนึง
ต้องไปหวีเอาเอง
อ่าห้องไปหวีเอานี่น้อง
นี่รุ่นใหม่ Limited Edition เรามีคนเดียว
อืม โอเค bye bye
ในโลก